สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกคนเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเปรียบเทียบ ต้นโชคเก้าชั้นแบล็กนะครับ ต้นนี้เป็น มีลักษณะ ของพื้นใบสีดำนะครับ ใบด้านบนสีดำครับใบ ใหม่ก็จะมีลักษณะสี ออกเขียวเข้มนะครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบสองต้นนี้นะครับเป็นต้น ฝักเดียวกันนะครับเราก็มาดูว่าการพัฒนาการระหว่าง ต้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ฝักนี้ต้นนี้นะครับเพาะขึ้นมาแล้วก็มาดูนะครับ ความด่างของใบล่าสุดนะครับ มีชมพูติดมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ด่างก็เหมือนด่างลายเสือนะครับ ใบนี้ก็ด่างเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะด่างก็ ไม่ก็ไม่ถึงกับด่างมากครับเหมือนใบเมื่อกี้นะครับ แต่ก็มีความด่างแล้วก็ มีความชมพูเล็กน้อยนะครับปลายใบก็มีชมพูนะครับ ต้นนี้จะชัดเจนกว่านะครับเปิดได้ชัดเจนกว่า ส่วนต้นนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆใบนี้ครับมีเปิดเล็กน้อยนะครับแต่ก็ เปิดไม่มากนะครับสำหรับใบนี้ วันนี้เราก็มาดูว่าโชคเก้าชั้น ต้นเดียวกัน ต้นพ่อแม่เดียวกันนะครับพอฝักออกมา ลักษณะใบและต้นก็ไล่ๆเลี่ยกันนะครับ อยู่สองต้นนี้ครับแต่การเปิดของสีใบก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นแบล็กนะครับ เดี๋ยวสักพักวันนี้ก็จะได้เปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนกระถางเพื่อ ให้รากเขามีโอกาสได้เดินได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้เราก็เปรียบเทียบ ต้นครับดูก้านใบนะครับ ก้านก็มีลักษณะสีแดงอมน้ำตาลนะครับ ใบข้างล่างก็มีความแข็งแรงนะครับโคนก็ ตอนนี้ก็มียอดนี้นะครับขึ้นมาครับก็ถือว่า ยืดเหมือนกันนะครับเพราะเราเลี้ยงในร่มครับตรงนี้โดนฝนมากก็กลัวจะ มีปัญหาเรื่องระบบรากนะครับ ต้นนี้ก็ ครับก็ต้นนี้ก็ มียอดแทงขึ้นมาใหม่นะครับก็อาจจะโตไล่ๆกับต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูลองดู ลองรอดูนะครับยอดใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นดำนะครับ ที่เป็นต้นเดียวกันพ่อแม่เดียวกัน การเปิดสีลักษณะก็จะใกล้เคียงกันนะครับ อยู่ที่ความได้รับ ทาง สายพันธุ์ของเลือดพ่อเลือดแม่เยอะไหมนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมามากหน่อยนะครับ ก็ออกมาเป็น ลาย ลายพรางสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็มีเล็กน้อยครับ ก็อาจจะมาเปิดยอดนี้ก็ได้ครับ ซึ่งกำลัง แทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนกระถางแล้วก็ ดูกันอีกทีหนึ่งว่าอนาคต ลักษณะต้นสองต้นนี้จะใกล้เคียงกันหรือเปล่าครับ ก็น่าจะใกล้เคียงกันเพราะว่า ดูจาก ทรงใบแล้วก็ ลักษณะของต้นแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ โชคเก้าชั้นก็มีอะไรให้ติดตามแล้วก็ค้นหานะครับ ถึงแม้ เมล็ดหรือ ฝักจะ มีลักษณะ งอกออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ มีด่างมีอะไรเหมือนกัน หรือ มีลักษณะสีเหมือนกันนะครับ แต่การเปิดสี ก็ต้องอยู่ที่ปัจจัยที่เคยกล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะสายเลือดนะครับ บรรพบุรุษ พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ ปัจจัยเรื่องน้ำนะครับ การรดน้ำ ปัจจัยเรื่องแสง การความต้องการแสง แล้วก็ เรื่อง การได้รับแสงนะครับ การ สังเคราะห์แสงของ ใบนะครับ การ รดน้ำ เช้าหรือเย็นหรือรดวันละกี่ครั้ง หรือสัปดาห์ละกี่ครั้ง ก็ต้องวางแผนกันดีๆครับ ในการรดในการ ดูแลนะครับ การเสริมปุ๋ยนะครับ เพราะว่า โดยทั่วไปแล้วกับมะพร้าวสับก็จะไม่มีปุ๋ยไม่มี สารอาหารมากนะครับ เราต้องเสริมโดย ปุ๋ยละลายช้านะครับ หรืออาจจะเป็นพวกแหนแดง พีชมอส หรืออาจจะเป็นใบก้ามปูนะครับ แต่ก็ควรระวังความชื้นแล้วก็เชื้อรานะครับ เมื่อเรา ใช้วัสดุเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้อง สังเกตแล้วก็หมั่น ดูแลเขานะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่อง เชื้อราในใบหรือเชื้อรา ใน ลำต้นในโคนนะครับ ก็ ระบบรากเขาจะได้ ทำงานได้เต็มที่นะครับ ปัญหาปัจจัยต่างๆ ก็ของต้นไม้ก็อย่างที่เคยกล่าวมาหลายๆคลิปนะครับ ก็มีสิ่งที่เราต้องดูแลแล้วก็สิ่งที่เราต้องติดตามนะครับ โชคเก้าชั้นก็เหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับ ที่ต้องการการดูแลแล้วก็ต้องการ ธาตุอาหารนะครับ ต้องการการรดน้ำที่ เหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะความชื้นในอากาศนะครับ ถ้ามีฝนตกหนักหรือมีความชื้นในกระถางมากแล้วนะ ถ้าเราไปรดน้ำมากไปนะครับ โอกาสที่จะเกิดความเสียหายกับระบบรากก็มีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราก็มาเปรียบเทียบต้นโชคเก้าชั้น แบล็กนะครับ ว่าจากพ่อแม่เดียวกันแล้ว